มึงแค่นี้มันถึงนี่แล้วโอ้โห มึงไปเคลียร์ดิมึงไปเคลียร์ดิ
นี่อีนี่ มึงนั่งลงเด็กมึงนั่งลง มึงนั่งลง นั่งดีๆนั่งอย่างนี้ เออหนึ่งสองสามสี่จำไว้สี่ทีคนที่สี่เออ
สี่
อีผู้คุม
ฮะ
นี่ญาติมึงเหรอ
พี่น้องกันอ๋อ อ้าวแล้วไง นับสิกูให้นับ
อ๋อกูไม่บอกแถวตรงอีกจะไม่รู้อ่ะกูก็รอแถวตรงก่อน
นี่ มึงมีญาติอยู่สวนสัตว์ไหม
ทำไมอ่ะ
หน้ามึงเหมือนเลย
ทำอะไร
ซิมแปนซี ไอ้เหี้ยเอาหน้าสตรีนอะไรอย่างเงี้ย
บ้า หน้ามันตีหน้าฉันนี่แหละ
นับ
หนึ่ง
สอง แก่กับเพื่อนติดคุกนานกับเพื่อนเขาให้นับหนึ่งสองสามสี่กันไม่นับ อะไร เขาให้นับอย่ามาเถียงอีกเถียงทำให้ตกว่า
ไม่ เถียงที่ไหนเล่า
ทำไม
มันเป็นใบ้มันไม่รู้เรื่อง
ฮะ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
มันฟังไหมมันเป็นใบ้เหรอ
เป็นใบ้
อ๋อขอโทษกูไม่รู้เห็นไหมอะไรอะไรมันเถียงกู
ไม่ได้เถียง
เอ๊ะเอ๊ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ซ้ายซ้าย
อ่ะอ่ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอีอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ กูปวดหัวเลย
เอา
อ่า
เริ่มนั่งไป
หนึ่งสอง
ห้า ห้าถามเสียงกระโดดไปห้า มึงบอกหาแล้วเสียงข้างหน้าเลยกู ห้า แถวแถว
ได้ไหมครับ
ได้นับแถวตรง
แถว หนึ่ง
ซ้ายหัน
ซ้าย หัน
อีเวเสือกดิ้นเลยซ้ายซ้ายหันทำไมไม่หันเนี่ย
ก็ฉันไม่รู้ว่าซ้ายหันขวาทางไหนอ่ะ
นี่โบราณให้นมมือเอา
อ่า
มือไหนเหม็นก็มือซ้ายเพราะมือซ้ายไว้ล้างตูดเออ
อ๋อมือไหนเหม็นมือนั้น
เออ
อ๋อได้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 
มือซ้าย
ทำไม ซ้ายหัน
ท่านผู้คุม
ว่าไง
ของท่านเหม็นสองมือเลย
มึงใช้ไม่บรรยะบรรยังเลย
แล้วเอามือไหนอ่ะ
มือนี้ซ้ายหัน เออ
ซ้าย หัน หน้า เดิน
ปิดปีปิด ปิดปีปิด ปิดปิด อะไรอะท่านผู้คุม
อะไร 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 เสียอะไร เสีย เสียดังโอ้ ไหนบอกเป็นใบ้ไงบอกเสียนเสียน โธ่ อ้าว
อะไรอะตีทำไมเนี่ย
มึงใครมึงหน้าเดินเนี่ยเหรอ
ก็ใช่อะที่บอกหน้าเดินไง
ทำไมไม่เดิน
เมื่อกี้หน้าไม่เดินอีกเหรอ
เดินยัง
เนี่ยปิ๊งปิ๊งปิ๊งหน้าเดินเต็มเลย
เดินไม่เอาตีเดิน
เอ้าก็ไม่บอกให้เอาตีนเดินนี่
อ้าว
ท่านผู้คุม
ทำไม
ท่านแพ้มาแล้ว
กูผิดเลย
ทำไมท่านไม่สั่งให้เอาส้นตีนเดิน
เออ
ไปให้มันเอาหน้าเดินผิดนะผิด
กูผิดเองผิดเองเอาทีเอ้า
ให้ให้นี่ตีให้ไหม
ไม่เอา ไอ้ยี่ ปีนี้ดวงมึงตกมากนะ ขนมึงเป็นทศกัณฐ์นะ คราวนี้เป็นนักโทษนะ
มาหาชุดพระเจ้าคุณจีนไม่มี พระเจ้าคุณจีน
ใครเล่นไม่ต้องกิน
ให้ผมมาเล่น
อ้าวแล้วใครจับแทงมึงอ่ะ
ไม่รู้เห็นอะไรแสงแสงแสง
แล้วแล้วมึงมาเป็นนักโทษ
ตัวอะไรเล่นไปก่อนตอนนี้
อ่ะเอออยากอยากเอ้า
อะไรฮะ ทำไม กำลังจะตาย
ตึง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 
อยู่ในคุกแล้วกันกันจะตายด้วยเหรอวะ
นี่ มึง มึงแก่ป่านนี้อีกทีดิ กังนัมสไตล์ ไอ้ใบ ตีมึงมาดิ เมื่อกี้กังนัมสไตล์มึงทำไง อีเวน โดนแล้วตูดบานเลยนะ กังนัมสไตล์แค่อย่างเงี้ย อีนี่อยู่กูเดือนหนึ่งไป
อ่าเลยเลย
อันนี้ มันไส้มานานแล้ว ยืน กูไม่กลัวแล้วว่าใหญ่ๆไม่กลัวหรอก
อ่า
มึงโดนคดีอะไรเนี่ยที่มันติดอยู่เนี่ย โดนคดีอะไรบอกมา ตกลงกูไม่รู้มันเป็นอะไร กูถามว่ามันโดนคดีเสือกหัวเราะร้องไห้อย่างเดียวเลยไม่ได้ไอ้ใบ แอะ แอะแอะแอะ โดนคดีอะไรแอะแอะกับ
อ่า
เออ
อ่า
เฮ้ย เฮ้ยพอพอพอโอ้ย มัน กูนึกว่ามันเป็นฆาตกร นึกว่าเป็นฆาตกรบีบคอคน มันขโมยเป็ดบีบคอเป็ด
โอ้โหขโมยเป็ดติดคุกด้วยเหรอวะ
ไปทำงาน
ไป ทำงานวันนี้ให้เรียบร้อย
กูอยู่กับนักโทษกูอยู่กับคนบ้าวะเนี่ย
แยกย้ายกันไป คุยกับผู้ปวดหัว
เฮ้ยผมผมผมครับผมเชิญหน่อยดิ
ยังไงครับ